ซี เอฟ แล้วลูกค้าทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดนะคะเหรียญปู่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีใครจะจองเหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์นะคะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะลูกค้าค่ะใคร ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดได้เลยจ้าใคร ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดได้เลยส่วนคนที่บอกว่าแม่ขาหนูอยากได้แผ่นทองแบบเนี้ยเนี่ยที่แม่เอามาติดที่เล็บแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย หนูได้ที่ไหนรอนะคะกำลังทำพิธีอยู่นะคะเดี๋ยวทำการแจกให้ค่ะไม่มีให้บูชาค่ะนะคะ อธิษฐานขอให้เจอเพจจริงและแล้วก็เจอบูชาถูกหวยมาถูกหวยสองงวดติดและรอคำ และ และรอคำขอรอบต่อไปได้เลยค่ะพี่ธัญญาถูกหวยโอนให้แม่ก่อนเลยถูกแล้วค่ะพี่ระดาคือจริงๆแล้วถ้าเราถูกหวยปั๊บน่ะสิ่งที่เราจะต้องไปทำเราบางคนก็ไปทำบุญนั่นทำบุญนู่นทำบุญนี่ใช่แต่หนึ่งมองว่าถ้าถูกมาปั๊บอะอันดับแรกเลยที่ควรจะให้ที่สุดเลยก็คือ พ่อกับแม่คนในบ้านครอบครัวญาติพี่น้องสวัสดีพี่วิชุดาพี่สาวของน้องด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่นะคะ หนึ่งมองว่าคนที่เราควรจะดูแลมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งเลยก็คือพระในบ้านค่ะ รางวัลที่หนึ่งต้องเข้าแล้วล่ะค่ะ จริงๆแล้วรางวัลที่หนึ่งมันเข้าเพจเราหลายงวดมากนะคะแต่หนึ่งไม่ค่อยลงรีวิวลูกค้าถามว่าแม่คนนั้นเขาถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะจากจากแม่ทำไมแม่ไม่เอามาลงคนนู้นก็ถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะจากแม่ทำไมไม่เอามาลงหนึ่งบอกก่อนว่าหนึ่งไม่ได้เอามาลงนะเพราะว่าตัวหนึ่งเองหนึ่งไม่ชอบนะคะหนึ่งไม่ชอบกับการที่เอารีวิวสินค้ามาลงสังเกตได้เลยว่าหนึ่งจะไม่ชอบเอารีวิวมาลงเลยว่าใครบูชาไปแล้วมันดียังไงแต่หนึ่งอยากให้คนที่เขาบูชาไปแล้วแล้วเขาสำเร็จน่ะมาบอกต่อกันเองที่หน้าไลฟ์สดของหนึ่งหรือหน้าเพจของหนึ่งนะคะนั่นคือหนึ่งมีความสุขแล้วถูกหวยแล้วมีโชคแล้วนะคะคุณเอาเงินตรงนั้นนะคะไปทำบุญไปทำสิ่งดีๆตอบแทนกลับคืนสู่สังคมหรือช่วยพ่อช่วยแม่ใช้หนี้ให้พ่อให้แม่แล้วค่ะ ซื้อเสื้อผ้าให้พ่อกับแม่ใหม่ค่ะซื้อจักรยานให้พ่อกับแม่ใหม่ค่ะพาพ่อกับแม่ไปกินข้าวค่ะทำถุงยางทำถุงยางชีพแบ่งปันให้คนอื่นค่ะทำตู้ปันสุขค่ะบุญนี้บารมีปู่ค่ะ นั่นคือสิ่งที่หนึ่งอยากเห็นมากที่สุดแล้วนะคะหนึ่งอยู่ตรงนี้มาตลอดระยะเวลาที่หนึ่งอยู่หนึ่งสอนและหนึ่งบอกทุกคนตลอดเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากบูชาเครื่องรางอยากมีโชคลาภอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่คุณยังไม่ดูแลบุพการีพ่อแม่ของคุณอะน้อยมากหรือเป็นเป็นโอกาสที่แบบมันเกิดขึ้นได้ยากมากที่คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิต นะคะ ซี เอฟ แล้วลูกค้าทักไลน์นะคะเอาเข้าบ้านได้อยู่ พอพอได้ก็สั่งทุเรียนออนไลน์ให้พ่อกับแม่กินโอ้โหสาธุค่ะ คนที่ทำบุญกับพ่อกับแม่คุณจะเจริญยิ่งกว่านี้จะประสบความสำเร็จยิ่งกว่านี้จะมียิ่งกว่านี้จะรวยยิ่งกว่านี้ ทุกวันนี้ถ้ามีโชคก็ใจพ่อกับแม่ก่อนเลยตามความที่มี แอดมินเขียนเพจแล้วจะแจ้งกลับไหมคะ